ไอ้สูงเมื่อกี้โดนฟันเอ้ยจริงเหรอวะเอ้านี่หว่า
แล้วยังจะมาจริงเหรอวะ
ไม่แล้วสงสัยตัวเองเฮ้ยโดนฟันจริงเหรอวะ ไม่
หรือโดนแล้วไม่รู้ตัว
โดนแล้วไม่รู้ตัวเออถึงว่า
แต่ผมว่าเขาเลือกนะพี่
ใคร
ไอ้คนทำอ่ะมันต้องเลือกดาราที่นิสัยพร้อมมีเรื่องกับคนอื่นนะ
ไอ้มึงชมหรือมึงจะด่าเลยเขาเลือกคนที่ดังมีชื่อเสียงเข้าใจป่ะหรือคนที่เกลียดมากๆ คนก็จะเชื่อกัน
ทีแรกเนี่ยมีแชร์มาที่ผมด้วย
มีแชร์มาไม่ได้เปียใช่ไหม
ไม่ได้เปีย
ไม่ได้เปีย
แชร์คือการส่งต่อครับ
แชร์
ผมก็บอกว่าไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่พี่กิ๊กโดนฟันแน่ๆผมว่าพี่อีทหกล้มแล้วเอา
ฟัน
มันถึงเป็นร่องๆอย่างนั้นไง
เนี่ยไม่ใช่หมาสิเชี่ย ไอ้บ้าฟันจะได้คมขนาดนั้น
มันว่าเมียพี่ฟันเหยินเมียพี่ฟันเหยินเมียพี่ฟันเหยิน
ไอ้นี่ว่าหน้านี่ละลื่นมาก ทำไมไม่มีคนรักผมเลย
แต่หนูสังเกตนะคนที่อ่านข่าวพี่อะ
ครับ
ไม่มีใครแบบทำหน้าแบบ ไม่มีเลยอะ
เป็นไงฮะ
ใครๆก็รัก
ถ้าเป็นแม่คนเข้าไปดูเฮ้ย
จริงตัวพี่แอ๊กไม่ได้เลยพี่แอ๊กไม่สมควรเลย
เป็นพี่กิ๊กไปเข้าไปดู
ทำไมช้านักวะถึงมาเกิดเรื่องนี้
พี่ทำไร
แช่งใส่ซองแช่งใส่ซอง
แต่ผมอ่านปุ๊บเนี่ยผมไม่เชื่อที่ไม่เชื่อเพราะว่าคุณกิ๊กไม่สู้คนกิ๊กไม่สู้คนมานานแล้ว
ถ้าสู้คนผมตายแต่เด็กเลยพี่ผมตายแต่เด็กแล้วจริงมีเรื่องตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
ใช่
3 ขวบนี่กัดมือหมอแล้วนะ หมอจะฉีดยากัดมือ หมอตบ
หอมก็ได้รับแชร์ภาพปากกิ๊กเหมือนกันแต่หอมดูแล้วอ่ะหอมรู้สึกอิจฉาเลยค่ะ
อยากจะได้
หอมไม่ได้โดนมานานแล้วอะค่ะ
บ้าไม่ใช่อย่างนั้น เว้ยคนอย่างกัน
แต่คนมาถามหอมว่าจริงไหมหอมบอกว่าอย่าตกใจเลยเพราะวันหนึ่งเดี๋ยวพี่เขาต้องโดนวันหนึ่งเดี๋ยวพี่เขาต้องโดนอยู่แล้วแหละ
ไม่วันนี้ก็วันหน้า
ดูสิแต่ละคนเนี่ยมีความหวังดีกับผมทั้งนั้นเลยทำไมผมภูมิใจขนาดนี้ เฮ้ยชอบนะเว้ยเฮ้ยชอบนะเว้ย
โอ้นี่ก็แมนแมน บอกดีๆหน่อยดิ
ฝน พี่ชอบฝนมานานแล้วพี่รักฝนมากเลยพี่ ชมพู่ฝั่งไหน
ฝั่งไหนฝั่งไหนโดน
นั่น
โธ่ป๋า
ดูลูกดูลูกหนูบอกให้ใหญ่พ่อโดนแป้งไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอเอาคนไหนตรงคนไหนพ่อหนูอ่ะ คนนี้เหรอ จำผิดนะจ๊ะ
โอ้โหสงสารเด็ก